วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ดใต้ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา หน่วยจัดการจังหวัดฉะเชิงเทราโหนดสสสแปดริ้ว ได้จัดกิจกรรมปฐมนิเทศให้กับคณะทำงานชุดโครงการส่งเสริมและป้องกันสุขภาพผู้สูงอายุ และโครงการส่งเสริมป้องกันกลุ่มเสี่ยง โรคเบาหวาน ให้กับพื้นที่ดำเนินโครงการจำนวน ยี่สิบแปด พื้นที่ โดยมีพี่เลี้ยง นายอดุลบุญช่วย และนางสาวพัฒสุบุญประกอบ กล่าวต้อนรับและรายงาน ผลการดำเนินการที่ผ่านมาของทั้งสองประเด็นสำคัญจนถึงขั้นตอนปฐมนิเทศในวันนี้ ต่อจากนั้น นายเจษฎามิ่งสมร หน่วยจัดการจังหวัดฉะเชิงเทราได้นำเสนอให้คณะทำงานโครงการได้รู้จักกับสสสและวัตถุประสงค์ของการสนับสนุนโครงการ เพื่อต้องการให้เกิดพื้นที่ต้นแบบขยายผลในการลดกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานเพิ่ม และผู้สูงอายุที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่ให้พลัดตกหกล้มง่ายๆ ตลอดจนการจัดทำแผนปฏิบัติการรอบสามเดือนต่อจากนี้ เพื่อให้เกิดแต่ละโครงการใช้เป็นแนวทางในการดำเนินจัดกิจกรรมที่เป็นไปตามบันไดผลลัพธ์ที่กำหนดไว้ ซึ่งผลการประชุมในครั้งนี้ได้สำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดี ตามความประสงค์ของผู้นำที่มีการชี้แจงทำความเข้าใจในการดำเนินการที่จะเริ่มขึ้นได้อย่างชัดเจน ขอขอบคุณทุกๆผู้นำที่มีความเสียสละการทำงานเพื่อสังคมด้วยความตั้งใจและเต็มใจ ธวัช ยคเรศ ฝ่ายสื่อประชาสัมพันธ์ หน่วยจัดการจังหวัดฉะเชิงเทรา รายงาน